สวัสดีค่ะทุกคน เรา Kimi Fukuyume นะคะ เราจะเริ่มที่ EP 07 KimiAudiobook รักปากแข็ง Somewhere Somehow เล่ม1ฉบับนิยายบทที่ 6 กูโค้ด เมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นระหว่างมึงกับพีมบอกกูมานะ ป๊อกโพล่งขึ้นมาตอนที่เรากำลังกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดอยู่โรงอาหาร ทำเอาเราเกือบสำลักน้ำซุปที่ทั้งเผ็ดทั้งร้อน จนถึงกับต้องวุ่นวายเรียกหาน้ำดื่มกันจ้าละหวั่น แต่พอหายสำลักก็พบว่ามีสายตาดุจพญาเหยี่ยวของเพื่อนกำลังจับจ้องอยู่ เราแกล้งทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ได้สักพัก แต่สุดท้ายก็ไม่อาจต้านทานกับอำนาจสายตาของบรดีได้ อะไรไปเข้าฝันมึงถึงได้มาถามกูแบบนี้ แววตาของมึง ตอนนี้มันเต็มไปด้วยความระริกระลี้ เราทำทีเป็นกินก๋วยเตี๋ยวในชามต่อ ราวกับไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไร แต่แน่นอนป๊อกยังคงทำหน้าที่นักข่าวสายบันเทิงของมันได้อย่างดีเยี่ยม ส่วนพีมน่ะหรอ ก่อนหน้านั้นหน้าบูดเป็นตูดลิง มาได้ 2-3 อาทิตย์แล้ว พอมาเช้านี้กลายเป็นสดชื่นรื่นเริง เหมือนม้าโพนี่ที่วิ่งเล่นอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์ น้องเป็ดป้าเฉื่อยนี่ยังเปื่อยอร่อยเหมือนเดิมเลย ชิมสักหน่อยไหมมึง เออไหน เอามาสักชิ้นสิ ชุย เดี๋ยวเดี๋ยวอีกกี้มึงอย่าเปลี่ยนเรื่องซะให้ยาก วางน่องเป็ดชิ้นนั้นเอาไว้ที่จานข้าวกูแล้วสาธยายเรื่องเมื่อคืนมาเดี๋ยวนี้ วันนี้วันพฤหัส ช่วงบ่ายมีคาบพละที่เราและป๊อกแสนจะโปรดปราน เทอมนี้ห้องเราเรียนเซปักตะกร้อ ใช่แล้ว เซปักตะกร้อที่ทั้งทีมมี3คนนั่นแหละ ดูแมนใช่ไหมล่ะ เราก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน ท่าเดาะท่าโหม่ง ดูไม่ค่อยเหมาะกับผู้หญิงสักเท่าไหร่นัก คนอื่นๆก็ไม่เท่าไหร่ แต่พวกแก๊งคุณหนูนี่สิ จะโหม่งลูกแต่ละทีกรี๊ดกร๊าดวี้ดว้ายกระดุกโหวกเหวกโวยวายเป็นที่สุด บางคนโหม่งไปก็บ่นว่าสิวแตกไป เสิร์ฟลูกเข้าวงทีแทนที่จะวิ่งกันไปแย่งรับลูก กลายเป็นพากันวิ่งแตกกระจายหนีกันไปมุมใครมุมมัน โชคดีที่ห้องเราผ่านจุดวุ่นวายในการเรียนพื้นฐานกันมาได้สักพักแล้ว คาบนี้อาจารย์เลยให้แบ่งทีมให้ทีมละ3คน แล้วสอบด้วยการจับคู่แข่งกัน ใครชนะเลิศจะได้คะแนนพิเศษตั้ง10คะแนนแน่ แน่นอนเรากับป๊อกเพื่อนรักไม่เคยทิ้งกันอยู่แล้ว แถมยังมีเสริมทัพด้วยยุ้ยที่มี skill ด้านกีฬาเป็นเลิศเข้าอีก นี่เรียกได้ว่า dream team ชัดๆ หลังจากแบ่งทีมกันได้แล้ว อาจารย์สุพจน์ก็ให้พวกเรานั่งรวมกันอยู่ข้างสนามตะกร้อ เพื่อรอผลจับสลากเลือกคู่แข่ง ไม่รู้ด้วยความบังเอิญหรือเป็นเพราะอีป๊อกมันผลักมา รู้แต่ว่าจู่ๆเราก็ได้นั่งติดกับพีมเฉยเลย อาจเพราะเมื่อคืนเกิดเรื่องราวระหว่างเรากับพีมค่อนข้างมาก ช่วยไม่ได้เลยที่เราจะไม่ค่อยกล้ามองหน้าพีมสักเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่เห็นนะว่าเด็กเบียร์คู่นั้น นั่งอมยิ้มตลอดเวลา เธออมยิ้มจนแก้มแดงนั่นแทบจะปริเลยล่ะ โอกาสมักเป็นของคนที่พร้อมเสมอ จากผลจับสลากทีมแรกที่เราเจอดันเป็นทีมคุณหนูพีมที่ประกอบไปด้วยสาวหวานทั้งหลายได้แก่พีมเจและพลอย เราป๊อกยุ้ยนี่ถึงกับยื่นมือไปแตะคิปมีไฟฉลองชัยชนะล่วงหน้ากันอย่างออกหน้าออกตา ต่อหน้าต่อตาพีมนะที่นั่งอยู่ใกล้ๆอย่างไม่ได้เกรงอกเกรงใจอะไรเลย ทีมที่มีแต่กระต่ายกวางน้อยและเก้ง มีหรือที่จะสู้ทีมที่มีกระสู้ กูบีและแรดได้ ออกนอกหน้ามากไปแล้วนะกี้คิดว่าจะชนะพีมได้ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ พูดไม่พูดเปล่าแต่พีมกลับหันมาบิดที่ต้นแขนเราเต็มแรง แถมหันมากระซิบกระซาบข่มขวัญเราอีกต่างหาก เราได้แต่เบ้ปากเลิกคิ้วทำหน้ายียวนใส่คนตัวเล็กที่ไม่ได้รู้ชะตาชีวิตของตัวเองเอาซะเลยว่ากำลังต่อสู้กับอะไรอยู่ มันแข็งอยู่แล้วสิเรียนมาต้อง2 เดือนพีมได้แตะลูกมั่งยังเหอะ งั้นเอางี้ไหมมาพนันกันฮะอะไรนะถ้าพีมชนะกี้ต้องพาพีมไปเลี้ยงไอศกรีมแต่ถ้าพีมแพ้ พีมจะพากี้ไปเลี้ยงหนัง ตกลงตามนี้นะ พูดจบยายเด็กเปียคู่ก็วิ่งไปหาทีมตัวเองที่ฟากตรงข้ามของสนาม เพื่อรอลงแข่งในอีก5 นาทีข้างหน้าทิ้งให้เรายืนประมวลผลแบบเชื่องช้า อีกตามเคยนี่มันการพนันประเภทไหนนั้นกันนะ ไม่ว่าผลการแข่งขันจะออกมายังไงเราสองคนก็ได้เดทกันอยู่ดี ว่าแต่เรียกว่าเดทได้ไหมนะ5 นาทีต่อมาการแข่งขันที่คาดเดาผลได้ตั้งแต่แรกก็เริ่มขึ้นและจบลงอย่างรวดเร็ว จะไม่ให้เร็วก็ได้จะไม่ให้เร็วได้ไงเสิร์ฟหาย เสิร์ฟหายพอเสิร์ฟไปสามสาวนั่นก็พากันมองหาลูกกันใหญ่ทั้งๆที่ลูกมันก็ลงไปนานแล้ว <laughs> และมันก็เป็นแบบนั้นเกือบทุกรอบจนป๊อกถึงกับต้องสรรหาความตื่นเต้นในเกมด้วยตัวเองด้วยการตีลังกาเสิร์ฟเลียนแบบพวกผู้ชายบ้างหลับตาเสิร์ฟบ้างเจตนากะจะให้ลูกติดเน็ตเล่นๆฝั่งนู้นจะได้เปลี่ยนไปเสิร์ฟที่ไหนได้ดันลง พอจบเกมเราเลยถือโอกาสไปเยาะเย้ยพิมพ์สักหน่อย แต่ผิดคาดคนขาสั้นดูไม่ได้เสียอกเสียใจเลยสักนิด แถมอมยิ้มแบบมีเลศนัยก่อนจะ หันมากระซิบเบาๆแบบที่ได้ยินกันแค่สองคนว่า อย่าลืมที่สัญญากันไว้นะ หืม อาการแบบนี้เขาเรียกว่ายังไงวะ เขาอ่อยมึงกี้ เราสะดุ้งสุดตัวเมื่อได้ยินเสียงไอ้ป๊อกดังแว่วขึ้นข้างหู มันมายืนเอาคางเกยบ่าเราตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่อาจรู้ได้ รู้แต่ว่าตอนนี้เราขนลุกพรึบไปทั้งตัว จนต้องรีบผละ จากปรดีแทบไม่ทัน ขณะที่นางเพื่อนตัวดียังทำหน้าเฉย พลางหรี่ตามองมาที่เราเหมือนทุกครั้งเวลาที่มันต้องการคาดคั้นเอาความจริงจากเรา คือมึงไปดูหนังกับกูไหม พอดีพิมพ์เขาแพ้พนันเลยจะเลี้ยงหนังกู เราละล่ำละลักบอกทุกสิ่งทุกอย่างอย่างกับป๊อกแบบยาวยืดราวกับร้อนตัว พอไอ้ป๊อกได้ยินก็เปิกตาโพลงพลางโผล่เข้ากอดเราเต็มแรง หนำซ้ำ มันยังเอามือมาตบหลังตบไหล่ของเราไม่หยุด ราวกับปลาบปลื้มอะไรสักอย่าง ก่อนจะเอ่ยประโยคที่เราทำความเข้าใจได้ยากออกมา ในที่สุด มึงก็มาถึงจุดนี้จนได้กี้ กูภูมิใจในตัวมึงมาก ขอให้ได้ ขอให้โดน บ่าย 2 โมงเรานัดเจอกันที่ห้างสรรพสินค้าชื่อดังใกล้บ้าน เพราะภีมนัสเรียนพิเศษแถวนี้ในช่วงเช้า ภีมใส่เดรสจัมป์เอวลายสก๊อตแบบที่เด็กสาวสมัยนี้ชอบใส่กัน อวดผิวขาวจัดที่ปกติจะถูกปิดมิดชิดด้วยชุด นักเรียนคอนแวนต์ ผมที่เคยมัดเปียคู่ก็ไม่ก็รวบหางม้า วันนี้ถูกปล่อยยาวสลวยดูแปลกตา แต่ว่าก็น่ามอง ในขณะที่เราลากรองเท้าผ้าใบแต่ไม่ใส่ถุงเท้ามาในลุคเสื้อแขนยาวลายการ์ตูน กางเกงขาสั้น แถมใส่ แว่นสายตาอันโต ก็คงดูแปลกในสายตาพีมเหมือนกัน เพราะเห็นคนตัวเล็กมองมาที่แว่นเราอย่างสนอกสนใจ กี้ใส่แว่นด้วยเหรอ สายตาสั้นด้วย สั้นนิดหน่อย ปกติไม่ใส่ก็มองเห็น แล้วทำไมวันนี้ถึงใส่มาล่ะ ก็วันนี้ดูหนังซาวด์แทร็กไม่ใช่เหรอ แล้ว เอาไว้อ่านซับ เราตอบหน้าตาเฉย ในขณะที่พิมพ์ร้องอ๋อ แล้วหัวเราะชอบอกชอบใจ คนเก่งภาษาอังกฤษอย่างพีมนัสคงไม่เข้าใจหรอกว่า การฟังหนังฝรั่งที่มีซาวด์แทร็กน่ะ มันไม่ต้องใช้หู ใช้แค่ตาก็พอ พิมพ์อยากกินไอศกรีมด้วยอะกี้ นั้นนะ เออ ก็ได้ งั้นเดี๋ยวเราเลี้ยงไอศกรีมนะ เราตัดสินใจดูหนังเรื่องดังกันก่อน เพราะได้รอบที่ไม่ต้องรอนาน คนขาสั้นดูอารมณ์ดียิ้มแย้มแจ่มใส แถมพูดจ้อไม่หยุด จนเรานึกแปลกใจว่าคนตรงหน้าใช่คนคนเดียวกับเด็กขี้แยที่ร้องไห้ไม่หยุดเมื่อหลายวันก่อนจริงๆหรอ ขณะที่เรากำลังใจลอยคิดนู่นคิดนั่นคิดนี่ จู่ๆคนตัวเล็กก็หยุดกึกที่หน้าตู้ป๊อปคอร์น แล้วมือเล็กๆนั่นก็จับที่แขนเสื้อเราแล้วเขย่าไปมาก่อนหันมาส่งสายตาออดอ้อน กี้ พิมพ์อยากกินป๊อปคอร์น กี้กินไหมคะ คะ คะเหรอ แค่คะหวานๆของพิมพ์คำเดียวทำเอาเราถึงกับตัวลอย หากจะมีใครสักคนหัวใจวายตายเพราะการเสพความหวานเกินขนาด ก็คงจะเป็นเราเนี่ยแหละคนแรก คือถ้าไม่ได้ยินประโยคถัดมาซะก่อนนะ กี้ จะกินไม่กินมืออยู่ได้ เอาล่ะ พิมพ์ก็ยังเป็นพิมพ์อยู่วันยังค่ำ สวยแต่โหดแบบนี้ ต่อให้เจ้าตัวอยากหวานแค่ไหนก็คงจะหวานได้ไม่นานหรอกนะ พิมพ์จะกินก็กินสิ ทำไมต้องถามเราด้วยล่ะ ก็พิมพ์กลัวอ้วน เดี๋ยวเก็บท้องไว้กินไอศกรีมอีก ยังไงกี้ก็ต้องช่วยพิมพ์กินครึ่งหนึ่งเข้าใจ พี่คะ คอมโบเซตที่หนึ่งค่ะ ป๊อปคอร์นเอารสชีสนะคะ ส่วนน้ำเอาโค้ก แหม กินแบบนี้คงจะผอมหรอกนะยายคนขาสั้น ช่างเป็นการดูหนังที่เราไม่มีสมาธิเอาซะเลย เพราะต้องนั่งใกล้กับพิมพ์ในที่มืดๆในโรงหนังแบบนั้น หนำซ้ำยังใกล้เสียจนได้กลิ่นหอมแบบหวานๆจากพิมพ์ตลอดเวลา ในขณะที่คนตัวเล็กดูตั้งอกตั้งใจดูหนังอย่างสนุกสนาน ระหว่างที่เรากำลังจดจ่ออยู่กับการอ่านซับ จู่ๆก็มีมือเล็กๆยื่นป๊อปคอร์นมาจ่อที่แถวริมฝีปาก เราถึงกับตกใจจนเผลอเอียงหลบจนหัวกระแทกกับพนักพิงเก้าอี้ ซึ่งพอหันไปมองเจ้าของมือก็เห็นเจ้าหล่อนทำท่าพยักพเยิดเชิญชวนให้กินป๊อปคอร์นด้วยท่าทีอารมณ์ดีอย่างที่สุด แหมก็เข้าใจนะว่ามีหน้าที่ต้องช่วยพิมพ์กิน แต่ทำไมต้องยื่นให้ระยะประชิดขนาดนี้ด้วยก็ไม่รู้ เราได้แต่ยื่นมือไปหยิบป๊อปคอร์นเม็ดนั้นแบบหวั่นๆ หวาดๆก่อนจะเอาเข้าปาก แล้วเคี้ยวช้าๆด้วยลักษณะราวกับกำลังเคี้ยวเอื้อง กี้จะหยิบทำไม กินจากมือพิมพ์สิ ก็หยิบให้แล้วเนี่ย เขาอยากป้อนโถย พิมพ์หันมาพูดกับเราด้วยน้ำเสียงกระซิบกระซาบ อาจเพราะกลัวจะรบกวนคนอื่นในโรงหนัง เราเลิกคิ้วทำตาโตเหมือนพยายามจะสื่อคำถามไปที่คนตัวเล็กว่าแบบนั้นก็ได้เหรอ ซึ่งพิมพ์ก็ไม่ได้ปล่อยให้เราอยู่กับความสงสัยที่ว่านานเท่าไหร่นักหรอก เพราะทันทีที่เธอพูดจบมือเล็กๆนั่นใช้นิ้วชี้กับนิ้วโป้งหนีบป๊อปคอร์นรสชีสมาจ่อไว้ที่ปากเราอย่างกับระบบ feeding อัตโนมัติ <laughs> เรารู้สึก ราวกับโดนสูบเลือดออกไปหมดทั้งร่าง ก่อนจะอัดฉีดเข้ามาใหม่ด้วยอัตราเร่งสูงสุด เหงื่อที่ไรผมผุดขึ้นมาเต็มไปหมด ต้องเผลอกลืนน้ำลายอึกใหญ่ ก่อนจะค่อยๆละเลียดกัดป๊อปคอร์นในมือพิมพ์อย่างช้าๆ ปัก เสียงกำปั้นทุบมาที่ปากของเรา คงเพราะตอนนี้เราสองคนอยู่ในโรงหนังพิมพ์ เลยเลือกวิธีทำร้ายร่างกายเราแบบเก็บเสียง <laughs> ไม่ได้เลือกใช้ฝ่ามือฟาดเข้าที่แขน ที่มักจะทำให้ได้ยินเสียงดังเปี้ยะเหมือนกับทุกที กี้อะกินดีๆสิ เนี่ยกัดโดนนิ้วพิมพ์ด้วยแล้วกัดเบาๆแบบนี้พิมพ์จั๊กจี้รู้ไหม โอ๊ย นี่มันหนังเรื่องอะไรกันนะ ดูไม่รู้เรื่องเลย ส่วนคนข้างๆนี่ขยันป้อนป๊อปคอร์นเราเป็นระยะ ราวกับกำลังให้อาหารนกอยู่ยังไงอย่างนั้น พอหนังจบเราจุกเลย แต่บางสิ่งก็ไม่สามารถทัดทานได้ เพราะทันทีที่เดินออกจากโรงหนังยายเด็กเบียร์คู่ก็ ลากทั้งลากทั้งจูงเรามาหยุดอยู่หน้าไอศกรีมจนได้ และ ถึงแม้จะยังจุกกับการกินป๊อปคอร์นกับโค้กอยู่มาก แต่เมื่อรับปากกับพิมพ์ไว้แล้ว เราก็ได้แต่นั่งหน้าแหลม สั่งไอศกรีมอย่างคนไม่มีสิทธิ์มีเสียงอะไร เอาน่ะ ปล่อยให้เป็นวันของพิมพ์เขาวันหนึ่งแล้วกัน รับอะไรดีคะ เอาสตรอเบอรี่โอเวอร์โหลดซันเดย์ค่ะ ไอศกรีมเอารสตามนั้นเลยค่ะ สั่งหนักแล้วก็บ่นว่าอยากผอม ลิตเติ้ลปรินซ์เอารสคุกกี้แอนด์ครีมค่ะ เราที่อิ่มจนจุกหาทางลงสวยๆด้วยการสั่งเมนูอะไรก็ได้ที่มีไอศกรีมแค่ลูกเดียวพอ แถมลิตเติ้ลปรินซ์มันก็น่ารักเหมาะกับ ใบหน้าเราเป็นที่สุด เราสังเกตได้ว่าระหว่างนั่งรอไอศกรีมจู่ๆพิมพ์ก็ดูไม่สบอารมณ์อะไรบางอย่าง ทั้งๆที่วันนี้ทั้งอารมณ์ดีมาตลอด เราที่ไม่รู้ต้นสายปลายเหตุว่าอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณหนูหน้าบูด เลยอดถามขึ้นมาไม่ได้ พิมพ์เป็นไรหรือเปล่าจู่ๆก็ดูเซ็งๆ พิมพ์ไม่ได้ตอบเราในทันที แต่กลับให้ความสนใจกับดอกกุหลาบที่ทางร้านใส่ไว้ในแก้ว คนตัวเล็กใช้นิ้วเขี่ยก้านกุหลาบในแก้วไปมาก่อนตอบคำถามด้วยน้ำเสียงเย็นเยียบ ทำไมจี้ต้องสั่งคุกกี้แอนด์ครีมด้วย อะไร ยังไงนะ พิมพ์กำลังจะมาไม้ไหน มีด้วยเหรอที่คนเราจะไม่พอใจกับ กันโดยว่าด้วยเรื่องของรสไอศกรีม โอ้ ผู้หญิงบนโลกนี้ทุกคนล้วนเข้าใจยาก ยกเว้นไอ้ป๊อกคนเดียว แล้วมันแปลกหรอ ไม่แปลกหรอก แต่พีมแค่ไม่ชอบครีม พอได้ยินแบบนี้ใจเราถึงกระตุกแปลกๆ และกลืนน้ำลายดังเอือก <laughs> ดังเอือก นี่พีมคงไม่ได้กำลังหมายถึงครีม น้องครีมที่เป็นดรัมเมเยอร์หรอกใช่ไหม แล้วจะให้เราสั่งรสอะไรล่ะ ก็กินอยู่ไม่กี่รสนั่นสิ ทำไมไม่มีไอศกรีมรสที่พีมชอบมั่งนะ รสอะไร พีมที่เปลี่ยนท่าทางมาเป็นเท้าคาง กำลังอมยิ้มน้อยๆ ขนาดมองตรงมาที่เราด้วยแววตาที่กระชากหัวใจเราไปถึงไหนต่อไหนก็อาจไม่รู้ได้ รสคุกกี้แอนด์พีม จบแล้วนะคะสำหรับบทที่ 6 นะคะทุกคน